สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรัต เจามนพ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2ชื่อเล่นชื่อท็อป อายุ 14 ปี
ก็บอกแล้วนะเตือนแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจชาชอบมาตามองตาชอบคือมาใกล้ชิดกันนายอย่างนี้นายอย่างเงี้ยบอกเลยนะระวังตัวถ้าเอาจริงสักวันเที่ยวห้ามไม่เตือเธอไม่คิดอะไรรบกวนที่เกรงใจคนกำลังเหงา ก็เพิ่ง
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริง ๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปเมืองชน เมื่อวานแว้นไปเมืองชน สาวสาวๆหนองมนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ
ครับน้องท็อปเวลาอยู่บ้านทำอะไรครับผม
นั่งเล่นครับ เล่นเกม ดูทีวี นอน
แค่เนี้ย เป็นไงบ้างครับ โดนพี่ป๊อปบังคับบ้างไหมครับหลายๆอย่าง <laughs> ทำคลิปนี้เป็นไงบ้างโดนบังคับปะ
โดน
น้องท็อปครับอาหารชอบคืออะไรครับชอบกินอะไรครับผม
ผัดกะเพราไม่ใส่พริกไม่ใส่ผัก แหละ
น้องท็อปครับถ้าให้เลือกคู่จิ้นในแองเจิลทาวน์เลือกใครครับสักคนหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
แล้วคิดว่าใครน่าจะเหมาะสุด ผู้หญิงเลือกเลยโอ้โหมีหลายคนเลย
ทุกคน
โอ้ย จิ้นทุกคนเลย โอ้โห <laughs> ทุกคนเลยจริง
ที่คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
น้องท็อปมี Facebook ไหมครับ
มี
ชื่อว่า
เจท็อปสายตา
เฟซกี่เฟซมีกี่เฟซ
สอง
อีกเฟซชื่อว่า
เจบาสสายตัน
อ๋อ <laughs> อันนั้นของไอ้บาสปะ
อ่า
โอเคโอเค ครับบ๊ายบายกล้องหนะครับน้องท็อป จุ๊บด้วย <laughs> จุ๊บด้วย
จุดไม่เป็น
จุ๊บเลย
จุดไม่เป็น
จุ๊บเลย
จุดแหว
add เฟซน้องท็อปไปเยอะๆนะครับผมสาวๆนะครับ add ไปเลยครับ